สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel พบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับ Tamagotchi นะคะ เชื่อว่าหลายคนที่มีอายุผ่านยุคสมัย 90 มาแล้ว น่าจะรู้จักและคุ้นเคยกับของเล่นชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่า Tamagotchi กันแน่นอน มันคือเกมสัตว์เลี้ยงอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้เล่นจะต้องให้อาหาร ดูแล และเลี้ยงดูให้เติบโตโดยที่ไม่ตายจากเราไปนะคะ ความนิยมของมันทำให้เกิดกระแสมากมาย ประวัติเกม Tamagotchi นี้ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย โดยของเล่นชิ้นนี้ถูกพัฒนาในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 1996 และวางขายทั่วโลกในปีถัดมาเรื่อยๆ วิธีการเล่นของเกม Tamagotchi นั้นไม่ยาก เมื่อเปิดเครื่องมา เราจะได้ฟักไข่และเลี้ยงดูมันตั้งแต่ยังเป็นตัวกลมๆ จนเติบโตกลายร่างไปได้หลากหลายตามวิธีการเลี้ยงของแต่ละคน คอยทำความสะอาด ดูแลไม่ให้ป่วย และคอยเล่นกับมันให้อารมณ์ดี ใครเลี้ยงแบบไหนก็จะมีร่างเจริญวัยที่เติบโตไปตามนั้น ด้วยความน่ารัก พกสะดวกไปได้ทุกที่ เพราะมันมีขนาดเล็ก เป็นที่ถูกอกถูกใจของเด็กและสาวๆที่อยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยง แต่ติดปัญหาเรื่องสถานที่หรือเวลาในการเลี้ยง ทำให้มันขายดีจนหมดเกลี้ยงร้านเกมและของเล่นในญี่ปุ่นทุกร้านอย่างรวดเร็ว ยืนยันได้ว่าความสำเร็จของ Tamagotchi นี้ การันตีได้จากยอดขายที่สูงมากถึง 82 ล้านชุดเฉพาะจากทางบันได ไม่รวมของเลียนแบบอื่นๆอีกด้วย นั่นก็คือ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน กระแสความคิดถึง Tamagotchi นั้นยังคงประทับใจในความทรงจำเราเสมอนะคะ สำหรับสาระน่ารู้เกี่ยวกับ Tamagotchi ก็ขอฝากไว้เท่านี้ พบกับ J-HERO Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ